แล้ววันนี้เราก็มากินอาหารจีนยูนานกันนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในอาหารที่เขาเรียกว่าเป็น signature เลยทีเดียว มีชื่อจีนเรียกว่า
เลี้ยงปั้ง
เหลียงปั้ง เขาจะมีซอสเขาเป็นเหมือนแบบซีอิ๊วขาวอย่างเงี้ย หั่นใส่ผักชีมา ก็จะมีหน้าต่างๆ แต่ว่าวันนี้เราสั่งหน้าเป็นคางหมู กับหัวไชเท้าสไลด์ใส่ไปเลยจ้า
แสดงว่าเขียน
ภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นยำหัวไชเท้านะคะ
น้อง พูดเป็นตุเป็นตะโอ
แล้วก็ปรุงรสด้ว้ย
ยดูไอ้กูเนี่ยไอ้
นี่ น้ำมันงา
แก่เนี่ย
ปรุงรสด้วยน้ำมันงา
เรายังว่าโอ้
เสร็จแล้วก็
แล้วมันอะไรกันเนี่ย
ปรุงรสด้วย
แล้วก็
ซีอิ๊ว อีกนิดหน่อย
วันที่งานพิธี
ไม่มีปริมาณนะคะ ที่เราแบบ แน่นอนเราก็ใส่มั่วๆไป
ดู
อันนี้ พริกไทยดำป่น
ก็ยังเห็น วันงานพิธีอ่ะ
เกลืออีกนิดหน่อย
ยังเห็นเสือแดง
นี่มันคือยำหัวไชเท้านะ
แล้วก็ มันก็
แล้วก็
มันเป๊กแล้วก็ อะไร
บีบมะนาวด้วย มีถั่วลิสงคั่วด้วยนะ ใส่ก็ได้แต่จริงๆพอไม่ค่อยชอบไม่ต้องใส่หมด นี่ ไปเลยจ้า ไม่ใส่น้ำมันด้วยล่ะ
ไม่เป็นไรมันซึมแล้ว
สดชื่น
อธิบาย
เย็น เปรี้ยว มัน
คือ สำหรับคนที่ไม่เคยกินอ่ะ เพราะว่าคนไม่เคยกินเมนูเนี้ยเยอะ นี่เลย
สดชื่น
ชอบมากค่ะชอบมากจริง น่ากินมาก อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะคะ ให้ดูว่าคืออะไร โอ้ โอ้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  ปกติเราจะเคยกินแต่แอบอ่องอใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เนี่ย นี่คือ สมองหมูต้มส้ม ใส่ยอดมะพร้าว น้ำใสๆร้อนๆฝนตกเบาๆ มันน่ามากเลย นี่ มันจะทดลองให้ดูก่อน ใครมีโอกาสมาเชียงใหม่นะ ปักหมุด ตามมาได้ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านจีนยูนานเก่าแก่มาก ชิมน้ำซุปกัน ร้อน กลมกล่อมมาก แต่ สำหรับพลอยเพราะว่าบีบมะนาวลงไปอีกนิดหน่อย จะ กลมกล่อมมากขึ้น แต่ถ้าสำหรับคนปกติธรรมดาเพราะว่ามันน่าจะโอเคแล้วนะ อุ้ยพอบีบมะนาวไปแล้วแบบสุดยอดอ่ะ มันเปรี้ยวๆนิดๆแล้วแบบ ร้อนๆใสๆคล่องคอมาก นี่ ให้ดู สมองเป็นสมอง
มันปลาผมเนี่ยต้องแข่ง ใส่จีน แล้วก็ใส่นั่นน่ะ
อร่อยมาก มันยังเป็นก้อนอยู่อ่ะ
มากันจีนเนี่ย
แล้วมันมันอ่ะ ทุกทีที่เราเห็นว่าเรากินเป็นแอบอ่องอมันจะแบบว่ามีเครื่องเทศมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อากาศ
มันจะแบบกลิ่นเครื่องเทศมากบอ่ะแต่อันเนี้ยมันไม่มีกลิ่นเครื่องเทศเลย แต่
มันจะขมไม่น้อย
ก็ขอบอกเลยนะว่าบางคนอ่ะถ้าไม่กินอาหารที่มีกลิ่นก็อาจจะคิดว่ามันมีความคาวของมันได้นิดหน่อย
หัวอากาศแมว
แต่สำหรับพลอยอ่ะ เพราะว่ามันอร่อยมาก มันเป็นมันๆแล้วก็แบบ
ก็กินเนี่ย
มีกลิ่นของมันอ่ะ อร่อยมากไปเรื่อยพูดค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งในเมนูโปรดของพี่ปาล์มนะคะไม่ต้องให้พูดกันมาก
อืม
มาโบโทกูไปไหนก็ต้องดูว่า เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะยืนยันได้ว่า อาหารจีนที่นั่นอร่อยไหม
อืม
อ่ะ ไหนลองซิ
ที่นี่แปลกใส่มะเขือเทศด้วย
เอาเหรอที่อื่นเขาไม่ใส่มะเขือเทศกันเหรอ
ใช่ คุณครับ แต่ไม่ต้องชิมหรอกกินประจำอยู่แล้ว
เอาก็มันก็คนละที่ยังไงจะได้บอก คุณผู้ชมว่ามันต่างกับที่อื่นยังไง
อืม
เป็นไง
ร้อน
เอาลอง ไม่ตื่นเต้นค่ะ
อร่อยอร่อยมะม่วงที่นี่รสชาติแบบไม่เหมือนที่อื่นนะมันจะออกเปรี้ยวๆมันมีมะเขือเทศเนี่ย
ที่อื่นเขาไม่ใส่มะเขือเทศกันอย่างเงี้ย
น่า
เดี๋ยวก็ดูกลมกล่อมนะทุกอย่างเลยแทบที่นี่แทบทุกอย่างเห็นมันใส่มะเขือเทศหมดเลย
อืม
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนี้เลย นั่นก็คือปลาบู่นึ่งนั่นเองแต่เป็นปลาบู่นึ่งของสูตรคุณธนะ ปลาบู่นึ่งที่อื่นปกติก็จะใส่ขิงแต่ว่าของคุณธนะเขาจะไม่ใส่นะคะและต้องเป็นปลาบู่เป็นด้วยเพราะว่าถ้าเป็นปลาบู่ตายเขาจะไม่กิน ดูดิเนื้อมันจะเด้ง ใส แล้วก็ขาว สีซอสมันจะเป็นแบบว่า ไม่ดำนะ ไม่ดำแล้วมันก็จะแบบ มีความแบบ เนียน ดูดิ เนื้อตรงนี้เด้งมาก ต้นหอมกำลังดี เดี๋ยวพลอยขอแอบชิมก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้ดูเนื้อดิมันไม่ลุ่ยเลยมันเด้งมากอ่ะ ขนาดดึงมันออกมามันยังแบบแน่ เคี้ยวไปแล้วมันแบบหงึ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 บสู้ฟันมาก ดีมาก เวลลี่พูดบอกเลยว่าส่วนที่คนกินปลาเป็นจะรู้ คือแก้มมันแต่ว่าตอนนี้เขานึ่งมาทั้งหมดแล้วรับประกันว่าร้านนี้ใครมาเชียงใหม่ มีเวลาแนะนำนะคะชื่อร้าน
มิตรใหม่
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 อาหารยูนานดูป้ายดีโบราณมาก